สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หนูเล็กรถมือสองค่ะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ค่ะ วันนี้พบเจอกันนะคะ อีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ แหล่งรวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีหนองจอกเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้มีรถมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หนูเล็กบอกแคมเปญวันนี้ก่อนนะ บอกเลยว่าเริ่มต้นปีมาแคมเปญดีมากค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็มี rate ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีเงินดาวน์ค่ะ หรือไม่มีเงินดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า บอกเลยดอกเบี้ยให้ไปจุกๆ ขออย่างเดียวอย่าล่าช้าอย่าแบกอย่าแบ็คลิสนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ขอให้อาชีพลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กพาชมสภาพรถเข้าใหม่กันเลยค่ะ อัปเดตรถวันนี้นะคะ เริ่มกันที่คันแรกคันนี้เลยค่ะ เอส ยู วี หรือเป็น crossover นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ตัวท็อปสุดเลย Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport สีดำ โคตรหล่อ โคตรเท่ โคตรเข้มเลยพี่ๆค่ะ คันนี้ ได้ไปสภาพสวยกริบนางฟ้ามากๆ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลค่ะ มากันในราคา เจ็ดหมื่น อ่ะ ขออภัยค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำเท่ดุรอบคันเลยพี่ๆ ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับเบาะภายในที่เป็นสีดำค่ะ พวงมาลัยสวยใหม่กริบ multifunction หน้าจอ touch screen มีมาให้ค่ะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้มีหลังคาสลูปให้ด้วยค่ะพี่ๆขา จัดฟรีดาวน์นะ ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายได้ขอสัก สองหมื่นแปดพัน เช่าซื้อคนเดียวจบเลย เท่สุดอะไรสุดเลย คันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ถัดมาค่ะ เรียกร้องกันเหลือเกินสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ มีเข้ามาใหม่นะคะ สี่ถึงห้า คันแบบจุกๆเลย ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Entry ไป ซี เอช อาร์ เป็นรถที่ขับดีนะคะ ช่วงล่างดีค่อนข้างที่จะ smooth ในการขับขี่เลย เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี เครื่องบล็อกเดียวกันกับ Toyota Altis ค่ะ สีบรอนซ์เงินสีสวยสีดีดูแลง่ายค่ะคันนี้ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้เป็นระบบน้ำมันล้วนไปค่ะ สันดาปนะคะ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลเรื่องไฮบริดค่ะ ได้คันนี้ไปก็คือใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ผ่อน rate แปดพัน รายได้ หมื่นหกพัน เช่าซื้อคนเดียวจบค่ะ เลขทะเบียนสวยด้วยนะ สองห้าห้าเก้า เดี๋ยวขอดูสภาพรถแรกเข้านะคะ กริบจริง สภาพแรกเข้านะคะพวงมาลัยไม่มีลอกล่อน multifunction สองฝั่งหน้าจอ touch screen นะคะแอร์ก็ได้ออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้ามีมาให้ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะพี่พี่ๆขาถามว่าตัวเริ่มต้นแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ ด้านหลังมือเปิดนะคะเขาก็ให้มาเป็นทรงคูเป้แบบนี้เบาะภายในสภาพสวยใหม่เหมือนกับยังเหมือนกับว่าเพิ่งล้างมาเลยนะ แต่จริงๆคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะพี่ๆด้านหลังด้วยความที่เขาให้มาเป็นตัวสปอร์ตทรงสปอร์ตนะคะ เสารับสัญญาณ shark fin สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ ไฟท้ายรูปตัว C ชนกันแบบนี้ จัดมาให้แบบครบๆเลยค่ะ สี่แส นห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ Honda เอช อาร์ วี ค่ะ สันดาปอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มากันในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สาวก Honda ต้องเข้าค่ะ เอช อาร์ วี รุ่นนี้สวยมาก ๆ เลยนะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียม สปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้พร้อมเรียบร้อยค่ะสำหรับ เอช อาร์ วี เขาจะเด่นในเรื่องของภายในห้องโดยสารที่กว้างนะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็ใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ภายในเขาสี two-tone นะ สีดำตัดกันกับสีขาวแบบนี้ค่ะ ให้อารมณ์แบบว่านุ่มนวลนะคะ แล้วก็ไม่ดูดุดันมากเกินไป cruise control paddle shift มีให้พร้อมมือเปิดได้เป็นทรงคูเป้ ด้านหลังกว้างขวางมาก ๆ เลยพี่ๆ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์จัดมาให้ สี่ จุดค่ะ ในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อน rate อยู่ที่ เก้าพัน รายได้ขอสัก หมื่นแปดพัน เช่าซื้อคนเดียวจบ ซี เอช อาร์ อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ ซี เอช อาร์ คันนี้นะคะ เป็นโฉมเดียวกันกับเมื่อสักครู่เลยค่ะ หนึ่งจุดแปด Entry ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้ไปครบๆเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้าได้ไปนะคะ ด้านหลังได้ไป เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องถอยมีให้ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม แต่ได้ไปเป็นตัวเริ่มต้นซึ่งไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายกับตัวกลางและตัวท็อปเลย ในราคาจับต้องได้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครชอบเลขทะเบียนนี้จัดได้เลย ถัดมาค่ะ H อ่าตัว เอช อาร์ วี นะคะ คันนี้รุ่นโฉมเดียวกันกับคันเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะ มากันในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สีดำนะคะ ก็ขวัญใจนะ คนที่ชอบความเท่ความดุนะคะ จัดสีดำได้นะคะ ภายในเหมือนคันเมื่อสักครู่เปี๊ยบเลยนะคะ ถัดมาค่ะ Corolla Cross คันนี้นะคะได้เป็นตัวน้ำมันล้วน หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นได้สีขาวนะ เอาใจวัยรุ่นเลย วัยรุ่นนะ เวลามากับคุณพ่อคุณแม่ที่ไรนะคะ คุณแม่แพ้ตลอด อยากได้สีขาวต้องได้สีขาวตลอดนะคะ แล้วขาวเขาเป็นขาวตัดดำทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซุ้มล้อได้เป็นสีดำด้านตัดกันมากับตัวล้อกระทะค่ะ ยางได้Bridgestone ไปแล้วนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยได้สีขาวมีไฟเลี้ยวมาให้ มือเปิดได้เป็น keyless ภายในคุมโทนดำนะคะ พวงมาลัยได้multifunction ค่ะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้ หน้าจอ touchscreen ขนาด แปด นิ้วกล้องมองหลังมีแอร์ออโต้มีค่ะนะคะ ตัวเบาะได้เป็นทรง bucket seat ไป เป็นเบาะปรับเลื่อนเองก็เร็วดีนะคะหลอกไฟฟ้านะคะ มันก็จะทำงานช้านิดหนึ่ง ตัวหลังคาได้เป็นสีดำกำมะหยี่ไม่มีรอยยันเจิมสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆ Toyota Corolla Cross ช่วงนี้ฮิตมากเลย ขายดีมากๆนะคะ ด้านห หลังตัวเบาะสภาพกว้างนะคะ แล้วก็หัวหมอนมีให้ สาม ตำแหน่ง มีที่พักแขนมาให้พร้อมที่ใส่แก้วน้ำค่ะ แอร์ด้านหลังมีแยกมาให้ตัวเบาะสามารถพับได้แยกอิสระซ้ายขวาเลยพี่ๆค่ะนี่แยกแบบนี้มาให้เลย สวยครบแน่นอนนะคะด้านหลังค่ะเสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin ค่ะ ตัวนี้ฉลองครบ หกสิบ ปีไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ งามๆนะคะ คันนี้มากันในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายได้ สองหมื่นสองพัน เช่าซื้อคนเดียวจบเลย เลขไมล์น้อยสุด ใครสนใจรายละเอียดรถที่หนูเล็กอัปเดตให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้หรือโทรเข้ามาสายตรงถึงหนูเล็กได้เลยค่ะ รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แจ้งว่าดูคลิปวิดีโอของหนูเล็กมานะคะ ของแถมมีให้จุกๆ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ซื้อสดนะคะ เดี๋ยวเล็กจัดการให้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่เข้ามารับชม หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ